أستغفر الله العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลเลาะห์นะครับที่พระองค์ทรงโปรดให้เรานั้นได้มีชีวิตอยู่จนกระทั่งถึง เวลานี้ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับในรอบปีก็คือ10 วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นะครับซึ่งการงานแต่ละอย่างที่เป็นอิบาดะห์นั้นจะเป็นที่รักสำหรับอัลลอฮ์มากกว่าการออกไปทำญิฮาดเสียอีกนะครับ สิ่งหนึ่งที่ เป็นเรื่องของ เทคโนโลยีนะครับเทคโนโลยีเนี่ย ที่อัลลอฮ์ทรงโปรดให้สติปัญญามนุษย์คิดประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น ยกตัวอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับบางอย่างเนี่ยสเปคสูงมากนะครับบางทีก็ราคาอาจจะ 3-4 หมื่นนะครับซึ่งสามารถจะทำอะไรต่ออะไรได้หลายๆอย่างนะครับสามารถที่จะ ส่งอีเมลหรือว่าส่ง ทำอะไรทุกอย่างได้ทั้งหมดนะครับ มากมาย แต่ถ้าสมมุติว่า คนคนหนึ่งที่มีเงิน มีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อได้นะครับ ซื้อโทรศัพท์ที่หรูหรามาแล้วก็ มีคุณสมบัติมากมายแต่ว่าเขาเนี่ยใช้เฉพาะโทรศัพท์โทรเข้าโทรออกรับสายแล้วก็โทรออกนะครับแล้วก็ถ่ายรูปโดยที่ว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของอินเทอร์เน็ตหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆเลยนะครับ แสดงว่าคนคนนี้นะครับเขากำลังสูญเสีย สิ่งที่เขาครอบครองนะครับคือเขาสูญเสียโอกาสในสิ่งที่เขาจะสามารถ ใช้เทคโนโลยีเนี่ยในการที่จะทำให้เขาเจริญก้าวหน้าทางเรื่อง ธุรกิจหรือว่า สามารถที่จะ เช็คว่าเขาเดินกี่ก้าวกี่ก้าวนี่ก็ได้นะครับว่าเขาสามารถที่จะวันวันหนึ่งเขาเดินไปไหนมาไหนบ้างแล้วก็เดินกี่ก้าวออกกำลังกายเท่าไหร่เนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็สูญเสียโอกาสอันนี้ ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับทำนองเดียวกัน อิสลามเนี่ยนะครับ เป็นศาสนาที่ครอบคลุมทุกอย่างเลยนะครับเรื่องตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งว่าเข้านอนเนี่ย ตั้งแต่เป็นเด็กจนกระทั่งว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีครอบครัวแล้วก็เป็นผู้นำในการปกครองประเทศแล้วก็จนกระทั่งแก่จนกระทั่ง กลับไปหาอัลเลาะห์เนี่ยนะครับอิสลามนั้นมีบทบาทในการที่จะ ชี้นำเขาให้เขานั้นได้ใช้เอาอิสลามเนี่ยมาใช้ทุกรูปแบบ แต่ เป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายที่ว่ามุสลิมนั้น มีอิสลามนะครับเป็นศาสนาที่ว่า นำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าต่างๆนะครับแล้วก็คนอื่นคนที่ไม่มีศาสนาอิสลามเนี่ยเขามีศาสนาเนี่ยเขา สูญเสียโอกาสแล้วแต่เราเนี่ยเรามีโอกาสเราครอบครองสิ่งที่ดีอยู่เนี่ยแต่เราใช้เฉพาะการละหมาดอย่างเดียว นะครับเราใช้เฉพาะการละหมาดการถือศีลอดการทำฮัจญ์ การจ่ายซะกาตเท่านั้นแต่เรื่องอื่นนั้นเราไม่ได้พูดถึงและเราไม่ได้สนใจแล้วเราไม่ได้คิดที่จะนำมาใช้นะครับเพราะนี่คือการเสียโอกาสของมุสลิมจำนวนมากมายที่ทำให้ โลกนั้นอยู่ในความระส่ำระสายอันเนื่องมาจากมุสลิมเองนั้นที่มีสิ่งที่ดีน่ะแต่ไม่ได้เอาสิ่งที่ดีมาใช้จึงไม่ได้เป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นเขานะครับเพราะนั้น นี่คือสิ่งที่ว่าเราสมควรที่จะคิดนะครับแล้วก็ตระหนักว่าอิสลามนั้นไม่ใช่เรื่องอะกีดะห์อย่างเดียวอิสลามคือเรื่องอะกีดะห์ซึ่งแน่นอนว่า อิสลามนั้นเป็นศาสนาที่ว่า นำมาซึ่งการอะไรหมายถึงว่าการป้องกันก่อนที่จะแก้ไขนะครับอิสลามเนี่ยสอนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อการป้องกันก่อนที่จะเกิดปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้แหละ ความตักวาต่ออัลเลาะห์เนี่ยความยำเกรงต่ออัลเลาะห์เนี่ยคือสิ่งที่จะ มา ชี้นำแล้วก็มาควบคุมนะครับความตักวาความเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะควบคุมมนุษย์เนี่ยมุสลิมเนี่ยให้เขา อยู่ในกฎเกณฑ์ที่อัลเลาะห์ได้วางไว้นะครับ เขาไม่กล้าที่จะโกงหรือว่าไม่กล้าที่จะริดรอนสิทธิของผู้อื่นเพราะอะไรเพราะเขาเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์เขามั่นใจว่าถ้าเขาทำสิ่งนั้นไปเนี่ยเขาจะหนีไม่พ้นถึงแม้ว่าเขาจะหนีพ้นกฎหมายของบ้านเมืองแต่วันหนึ่งเมื่อเขากลับไปหาอัลเลาะห์แล้วเนี่ยเขาจะต้องไปถูกสอบสวนจากอัลเลาะห์และถูกลงโทษจากอัลเลาะห์ด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่กล้าที่จะละเมิดสิทธิของผู้อื่นและไม่กล้าที่จะละเมิดสิทธิของอัลเลาะห์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น อิสลามจึงเป็นอะไรเป็นทั้ง แนวทางในการป้องกันและเป็นทางออกด้วยสำหรับการแก้ไขทุกๆปัญหาแต่มุสลิมเราก็ไม่ได้สนใจในเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้น ในทุกวันนี้เราอยู่ใน10 วันสุด10 วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยเป็นการงานทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันจะมีผลบุญมันจะทวีคูณขึ้นแต่ว่า ในเมื่อจิตใจเราเนี่ยนะครับในเมื่อจิตใจเรายังไม่มีความต้องการนะครับ ที่จะได้รับความดีมากมายเนี่ย มันก็เป็นอะไรเป็น เรื่องที่น่าเสียดายนะครับที่ว่าในเมื่อความดีที่อัลลอฮ์นั้นอ่ะเปิดโอกาสให้แล้วแต่ในเมื่อถ้าจิตใจเราเนี่ยไม่ประสงค์หรือว่า ไม่มีความใฝ่ฟ้าที่จะไปถึงจุดนั้นน่ะ มันก็เป็นการเสียโอกาสสำหรับเราเพราะนั้น ด้วยเหตุนี้แหละนะครับ สมควรอย่างยิ่งที่เราทุกคนเนี่ยนะครับ จะต้องกลับมาหาตัวเราเองแล้วก็ตระหนักแล้วก็คิดใคร่ครวญนะครับ ทบทวนตัวเองว่า เราเนี่ย รักโลกอาคิเราะห์เนี่ยมากกว่าโลกดุนยาหรือเปล่า นะครับอันนี้คือรหัสลับนะครับพี่น้องนี่คือรหัสลับที่จะใช้ได้สำหรับทุกคนใช้ได้สำหรับตัวผมเองและก็มุสลิมทุกคนเลยรหัสลับอันหนึ่งก็คืออะไร เราเนี่ยรักโลกอาคิเราะห์เนี่ยมากกว่าโลกดุนยาหรือเปล่า ถ้าเรารักโลกดุนยามากกว่าโลกอาคิเราะห์ การงาน10ในที่ว่าใน10วันเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยนะครับ จะไม่มีผลอะไรสำหรับที่จะกระตุ้นให้เรานั้นน่ะอยากจะได้เลยนะครับเพราะนั้นให้เราเนี่ย ตรวจสอบตัวเองก่อนว่าเราเนี่ยรักเพราะว่าอะไรเรารักโลกดุนยามากกว่าอาคิเราะห์หรือว่ารักโลกอาคิเราะห์มากกว่าดุนยาเพราะอัลลอฮ์ยืนยันไว้ในอัลกุรอานในหลายๆอายะห์เลยนะครับว่า อย่างเช่นซูเราะห์อัลอาลาเนี่ยนะครับที่บอกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบัลตุซิรูนัลฮายาตัดดุนยา วัลอาคิเราะตุค็อยรุวะอับกอแต่ถ้าว่าสู่เจ้าทั้งหลายนั้นน่ะรักมากกว่า คืออะไรรักโลกดุนยามากกว่า นะครับความรักเนี่ยสามารถรักได้แต่ถ้าเบื่อว่ารักดุนยามากกว่าอาคิเราะห์แล้วเราก็นะครับ มันก็จะเกิดความระส่ำระสายนะครับ บัลตุซิรูนัลฮายาตัดดุนยาแต่ถ้าว่าสู่เจ้าทั้งหลายนั้นรักโลกดุนยามากกว่าวัลอาคิเราะตุค็อยรุวะอับกอในขณะที่ว่าโลกอาคิเราะห์นั้นน่ะมันดีกว่า และมันก็ จีรังยั่งยืนกว่าหมายถึงว่าอยู่จนกระทั่งไม่มีวันสิ้นสุดอะนิรันดรนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าสมมุติว่าเรายกตัวอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างเช่นการถือศีลอดเนี่ย ซึ่งการงาน ความดีทุกสิ่งทุกอย่างในโลกในวัน10วันแรกเนี่ยมันเป็นการทำความดีที่ดีกว่าการญิฮาดซะอีก แต่ถ้าว่าและก็การถือศีลอดนั้นอ่ะมันคืออิบาดะห์ที่ดีมาก เพราะอะไรเพราะมันเป็นการอิบาดะห์ที่ยาวนานหมายถึงว่าตราบใดที่เราทำการถือศีลอดเนี่ย นั่นก็คือการทำอิบาดะห์แล้วนะครับโดยที่เราไม่ต้องมายกมือถือ อ่านดุอาหรือว่าทำการละหมาดที่เป็นอิริยาบถต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราถือศีลอดก็คือว่าเรานั้นอ่ะ เกรงกลัวต่ออัลลอฮ์มากกว่าที่เราไม่ถือศีลอดเพราะว่าเรากลัวที่ว่า ผลบุญจะไม่ได้นะครับเราจะไม่ได้รับผลบุญเพราะฉะนั้นการถือศีลอดเนี่ย ถ้าเรารักโลกดุนยามากกว่าเนี่ยเราก็จะคิดว่าโอ้ถ้าเราถือศีลอดเนี่ย10 ชั่วโมงกว่าๆเนี่ย เราจะไม่ได้ดื่มน้ำเราจะไม่ได้ดื่มชาเราจะไม่ได้ดื่มกาแฟเราจะไม่ได้กินนู่นเราจะไม่ได้กินนี่เราเสียโอกาสที่จะ ลิ้มรสของอาหารที่อร่อยอร่อย นี่คืออะไรนี่คือการที่เรานั้นรักโลกดุนยามากกว่าแต่ถ้าเรารักโลกอาคิเราะห์มากกว่าเนี่ยเราจะคิดว่าโอ้เวลาแค่10 ชั่วโมงเนี่ยนะ ถ้าเผื่อว่าเราอดอาหารน่ะแต่เรายืนยันว่าอาคิเราะห์นั้นน่ะเราจะได้รับผลบุญและเราจะได้รับประทานอาหารที่ดีกว่าหลายๆเท่าเลยเนี่ยเพราะนั้น ถ้าเผื่อว่าเราคิดอย่างนี้น่ะ เราก็จะสามารถที่จะสลัดทิ้งซึ่งความอยากที่จะรับประทานอาหารในเวลาตอนกลางวันได้เราก็สามารถที่จะถือศีลอดได้แต่ถ้าเผื่อว่าเรายังรักโลกดุนยามากกว่าเนี่ยเราก็จะคิดว่าโอ้โหตั้ง10 กว่าชั่วโมงเนี่ยเราสูญเสียโอกาสมันเป็นเพียงแค่สุนนะเท่านั้นเองนะถ้าเราไม่ได้ถือศีลอดเราก็ทำอย่างอื่นได้ที่เป็นความดี มันก็จะเป็นการตีความหมายหรือว่าพูดไปได้ก็คือถูกต้องนะครับก็การที่เราไม่ถือศีลอดไม่ได้หมายความว่าเราสูญเสียทั้งหมดแต่ว่าผลบุญที่เราจะได้นั้นอ่ะมันก็จะลดน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้น ทำนองเดียวกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างในการตื่นขึ้นมาทำการละหมาดซุบฮีที่มัสยิดเนี่ยก็เช่นเดียวกันถ้าเรารักโลกดุนยามากกว่าเนี่ยเราก็จะนอนหลับไหลนะครับแต่ถ้าเรารักโลกอาคิเราะห์มากกว่าเราก็จะสามารถลุกขึ้นมาได้เพราะอะไรเราคิดว่าถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาวันเกียรติเนี่ยเราจะต้องถูกลงในไฟนรกเราก็จะกลัวนะครับเราก็จะเกรงกลัวเพราะนั้น ถ้าเรารักโลกดุนยามากกว่าอาคิเราะห์เนี่ยอิสลามเนี่ยมันจะเป็นสเปคเหมือนกับอะไรเหมือนกับโทรศัพท์มือถือเนี่ยอิสลามมันจะเป็นเหมือนกับโทรศัพท์มือถือที่ว่าอะไร ที่เราสามารถใช้รับสายแล้วก็โทรออกได้ นะครับเพราะอะไรเพราะว่าในเมื่อจิตใจเราเนี่ย ยึดติดอยู่กับโลกดุนยาเนี่ย อิสลามเนี่ยคุณธรรมต่างๆนะครับการทำความดีต่อผู้อื่นการอะไรต่ออะไรทั้งหมดเนี่ย มันก็จะไม่มีแรงบันดาลใจ นะครับและอัลกุรอานที่อัลลอฮ์บอกในเรื่องของ นรกนั้นที่มันเป็นความ เป็นการทรมานที่เจ็บปวดทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ทำให้เรานั้นเกรงกลัวเลยนะครับแล้วก็ อายะกุรอานที่อัลลอฮ์บอกว่าในสวรรค์นั้นจะได้รับการตอบแทนที่ดีงามมากมายเนี่ยนะครับที่จิตใจเราแล้วก็สติปัญญาไม่สามารถจะคิดได้ว่าเป็นอย่างไรเนี่ย มันก็ไม่เป็นผลที่จะทำให้เรานั้น กระเตื้องหรือว่ามันไม่เป็นแรงบันดาลใจอะไรให้กับเราเลยถ้าเรารักในโลกดุนยามากกว่าอาคิเราะห์ครับเพราะนั้นความรักด้วยเหตุนี้แหละอัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานซูเราะห์เมื่อตะกี้ก็เช่นเดียวกันซูเราะห์อัดดะฮรหรือว่าอัลอินซานเนี่ย นะครับกัลลา อินฮาอุลาอิยุฮิบบูนัลอาจิละคนเหล่านี้ซึ่ง เป็นพวกกาเฟรเนี่ยมุสลิมบางส่วนก็เช่นเดียวกันนะครับอินฮาอุลาอิยุฮิบบูนัลอาจิละคนเหล่านี้รักสิ่งที่กระทันหันก็คือ ปัจจุบันทันด่วนเนี่ย อัลอาจิละวะยะซารูนวะรออะฮุมเยามันซะกีลาและเขาละทิ้งเอาไว้เบื้องหลังหลังจากที่ได้ตายไปแล้วเนี่ยเขาละทิ้งไว้เบื้องหลังซึ่งวันที่หนักหน่วง วะยะซารูนวะรออะฮุมเยามันซะกีลาเป็นวันที่หนักหน่วงนะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอให้นะครับขอพระองค์ทรงโปรดให้เรานั้นได้ ตระหนักอยู่เสมอนะครับว่า ให้เราถามตัวเราเองนะครับว่าฉันเนี่ย รักดุนยามากกว่าหรือรักอาคิเราะห์มากกว่า นะครับเพราะว่าอัลลอฮ์เนี่ยบอกไว้ชัดเจนสัจธรรมอันหนึ่งว่า แต่ถ้าว่าสู่เจ้าทั้งหลายรักโลกดุนยามากกว่านะครับเพราะนั้นให้เราในเมื่ออัลลอฮ์บอกอย่างนี้ให้เราถามตัวเราเองว่าเอ๊ะแล้วฉันเนี่ยเป็นคนหนึ่งไหม ที่เข้าอยู่ในอายะห์กุรอานอายะห์นี้ที่ว่า แต่ถ้าว่าสู่เจ้านั้นรักโลกดุนยามากกว่า ถ้าฉันรักโลกดุนยามากกว่าความดีต่างๆที่ว่าที่จะมีที่จะสามารถทำได้ใน10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ธรรมดาธรรมดานะครับมันไม่มีแรงบันดาลใจสำหรับเราถ้าเผื่อว่าเรารักโลกดุนยามากกว่านะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราตรวจสอบตัวเองแล้วพยายามที่ จะคิดว่าอาคิเราะห์นั้นน่ะมันยิ่งใหญ่กว่านะครับขอให้เรานั้นนะครับรักโลกอาคิเราะห์เนี่ยมากกว่าโลกดุนยาแล้วก็ให้เรานั้นน่ะ พยายามตรวจสอบตัวเองนะครับว่าแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเนี่ยถ้าเราเหมือนกับ ถ้าเรารักโลกอาคิเราะห์มากกว่าเนี่ยนะครับ ความดีงามต่างๆมันจะมีอยู่มากมายแล้วก็ เสียดายว่าเวลาเนี่ยนะครับ มันก็ผ่านไปซึ่งถ้าอยากจะคุยอีกนิดนึงว่า พี่น้องได้อะไรจาก บทเรียนของนบีอิบรอฮีมนะครับที่เขานั้นน่ะ นั่นคืออะไรนั่นคือสิ่งที่ นั่นคืออิสลามนะครับที่เขานั้นสามารถที่จะอะไรเอาลูกไปทิ้งไว้ในทะเลทรายได้น่ะนั่นคือความ ตะวักกัลต่ออัลเลาะห์นั่นคือการที่เขานั้นน่ะเชื่อว่าอัลเลาะห์นั้นเป็นผู้ทรงเลี้ยงดูอย่างแท้จริงและเป็นพระเจ้าที่เราจะต้องเคารพภักดีนะครับเพราะนั้น ทุกวันนี้ให้เรานั้นน่ะ พยายามที่จะ มอบหมาย การงานของเราเนี่ยกับอัลเลาะห์ทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้ที่โควิด มาส่งผลให้การงานเนี่ยในแต่ละที่เนี่ยนะครับ เขาต้อง ระบายคนงานออกเนี่ยทำให้งานคนตกงานเยอะเนี่ยแต่ถ้าเราเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ทรงเลี้ยงดูเนี่ย เราไม่ต้องกลัวนะครับว่าในเมื่อเรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์บอกว่าถ้าใครยำเกรงต่ออัลลอฮ์นั้นอัลลอฮ์จะให้ทางออกแก่เขา เพราะนั้นเราเนี่ยมั่นใจไหมอายะห์เนี่ยนะครับถ้าเรามั่นใจเหมือนกับที่ท่านนบีอิบรอฮีมมั่นใจเนี่ยที่เอาลูกของท่านและภรรยาของท่านไปทิ้งในทะเลทรายน่ะนั่นคือความมั่นใจอย่างแท้จริงที่ว่าความผูกพันระหว่างเขากับอัลลอฮ์นั้นน่ะมันเต็มเปี่ยมนะครับเพราะนั้นทำนองเดียวกันถ้าเรานั้นน่ะมั่นใจในอัลลอฮ์แล้วเราก็ อัลลอฮ์จะให้เราตามที่เราไม่สามารถที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะมาจากทางไหนนะครับเพราะนั้นก็ขอให้เรานั้น นะครับพยายามที่จะทำให้เป็นคนที่มีความหนักแน่นในเรื่องของความอีหม่านแล้วก็รักดุนยารักอาคิเราะห์มากกว่าดุนยานะครับและเราจะได้รับบทเรียนจาก อดีตนะครับที่เป็นประวัติศาสตร์ของเราที่ยิ่งใหญ่เนี่ยเขาทำให้เป็นแบบอย่างแล้วขอให้เรานั้นได้ใช้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้น เพื่อที่ว่าจะมา ปฏิบัติแล้วก็มาเป็นแบบอย่างให้กับเรานะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้เป็นมุสลิมที่สมบูรณ์แบบนะครับมีความ ยำเกรงต่ออัลเลาะห์แล้วก็ ซึ่งแน่นอนความยำเกรงต่ออัลเลาะห์นั้นน่ะเราก็ต้องพยายาม เราจะต้องยอมที่จะสูญเสียเพื่อที่จะแลกให้ได้มาซึ่งความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ความตักวาต่ออัลเลาะห์นะครับเพราะฉะนั้นความตักวาต่ออัลเลาะห์นะถ้าเราได้แล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เราสบายหลายๆอย่างแต่กว่าที่เราจะได้ความยำเกรงต่ออัลเลาะห์นั้นน่ะมันต้องแลกกับสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราเคยชินกับมันนะครับไม่เช่นนั้นแล้วเราไม่สามารถได้รับความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ตามที่อัลเลาะห์บอกว่าจงยำเกรงต่ออัลเลาะห์ถ้าใครยำเกรงต่ออัลเลาะห์แล้วเนี่ยอัลเลาะห์จะให้ทางออกแก่เขาและจะให้ริสกีกับเขาโดยที่เขาไม่คาดคิดนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ขอพระองค์ทรงโปรดรับอิบาดะห์ของเราทั้งหมดนะครับใน10วันสุดท้ายของเดือนซุลฮิจญะห์นี้10วันแรกของซุลฮิจญะห์นี้นะครับขอเราทรงโปรดรับอิบาดะห์ของเราทุกอย่างและให้เรานั้นได้ตายในสภาพที่พระองค์ทรงพึงพอใจนะครับอะกูลุกอลีฮาดาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม วะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม